ต่อไป สวด หน้าสามสิบเจ็ด ปฐมพุทธภาสิตคาถา หันธรรมยังปฐมพุทธภาสิตคาถาโยพนามาเส อเนกชาติสังสารัง สันทาวิสังอนิพิสัง เมื่อเรายังไม่พบญาณได้ท่องท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติ หาการังคเวสันโต ทุกขาจาติปุณปุนัง แสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างปลูกเรือน คือตัณหาผู้สร้างภพ การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป หาการกติโทสิ ปุณเคหังนากาหสิ นี่แน่นายช่างปลูกเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป สัพพะเตภาสุกาภคา พระหกูตังวิสังขตัง โครงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหักเสียแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว วิสังขารคตังจิตตัง ตัณหานังขยมัจจคา จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา